สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้ว คลิปนี้นะคะ ทุกคนคะเราจะพาทุกคนไปบอกเทคนิคการเล่นโลมา เป็นเทคนิคที่เราใช้มาอย่างยาวนานมาก มี สาม ปี สี่ ปีแน่นอนสำหรับโรม่านะคะ ก็คือการกดเทอร์โบแบบนี้ กดให้มันติดเทอร์โบอย่างนี้นะ แล้วก็ auto ทีละ สิบ ครั้ง พอจบ สิบ ครั้งแล้วก็ทำทีละ สิบ ครั้งอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราทำให้ดู เฮ้ย เราต้องบอกก่อนนะว่าโลมาเนี่ยมันมี bet ต่ำ ก็คือ bet หนึ่งเอ่อ bet หนึ่งบาทห้าสิบ bet สามบาท bet สี่บาทห้าสิบ ให้เล่นตามงบของตัวเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของโลมาก็คือโลมา bet ต่ำ เอ้ยไม่ใช่ bet สูงเนี่ย bet สิบสามบาทห้าสิบเนี่ย ถ้าเทียบกับสาวถ้ำเนี่ย เราให้ไปประมาณแบบประมาณ bet ห้าบาทของสาวถ้ำเลย จริงๆ ถ้าเล่นโลมา bet สิบสามบาทห้าสิบอะ เพราะว่าโลมาเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นและหมุนเวียนเงินให้เรานะ แต่ถ้าสมมติเป็นแนวสาวถ้ำอะ เวลากดไปแล้วกระแทกไปแล้ว ถ้าแบบเงินมันจะไปเร็วมาก แต่ถ้าโลมาเนี่ยมันจะมีการหมุนเวียนเงินนะ เหมือนแบบมันกินเราแบบ แล้วมันก็คืนเราด้วยอะ เออ เอ้ย free game มาแล้วเห็นไหม ได้ free game สวยงามค่ะชุดนี้ นี่นะ สูตรนี้เอาไปใช้ได้เลยนะทุกคน มันมันใช้ได้จริงๆเว้ย แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าใครไม่ชอบสูตรนี้ เดี๋ยวมีสูตรอื่นอีกเยอะแยะมากมาย อย่าเรียกว่าสูตรดีกว่า เรียกว่าเทคนิค เอาไม่ได้สักบาท free game ก็ไม่ได้สักบาท เรียกว่าเทคนิคนะคะ ว้าย ได้ฟันสิงโตทุกคน เออ แล้วก็มันมีเทคนิคฟันสิงโตเมื่อก่อนนะ เราจะชอบใช้แบบกดอันกลางอันเดียวเท่านั้น แต่พักหลังมาเนี่ยเรามีเทคนิคนะคะ การฟันสิงโตก็คือให้เลือกอันที่มีดาบสองอัน เดี๋ยวดูนะ สมมติเราเลือกอันกลางแล้วใช่ไหม มาโหไม่มีดาบสองอันเลย ไม่มีดาบสองอันเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรากดอีกทีนึง ตอนนี้เราเหลืออีกแค่สองครั้งนะ นี่ดาบสองอันอยู่ตรงนี้ทุกคนดู โอ้โหแม่ง เหลืออีกทีเดียวนี่ดาบสองอันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เราเห็นอ่ะโหเจอโล <laughs> ไม่ได้ช่วยกูเลย <laughs> ไม่ได้ช่วยเลย ดาบสองอันนะคะ ส่วนมากเราก็จะใช้เทคนิคนี้นะในช่วงหลัง เมื่อก่อนเราใช้แต่เทคนิคโล่โล่โล่เอ้ยไม่ใช่ เทคนิคเลือกอันกลางอย่างเดียวก็จะเจอโล่แบบบ่อยมาก ไปต่อเลยค่ะ เห็นไหมสูตรนี้ได้ฟันสิงโตซะด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ได้ฟันสิงโตเหมือนไม่ได้ฟันอะเจอแม่งควรอย่างเดียว <laughs> เหมือนไม่ได้เหมือนไม่ได้ฟันอะอาทีละสิบ อย่าเรียกว่าได้ฟันสิงโตเลย ได้เจอสิงโตดีกว่า <laughs> สูตรได้เจอสิงโตจ้า เฮ้ย แต่ก็ถือว่ายังได้เจอนะเว้ย อ่ะ บอกเลยว่า auto turbo ทีละสิบครั้งมันงานดีมาก เมื่อก่อนเราแบบทดลองมาหลายสูตรหลายเทคนิคเนาะ เราชอบเทคนิคนี้ที่สุด เดี๋ยวรอบหน้าเราจะทำเทคนิคอื่นให้ดูนะคะ เพราะว่ามีสมาชิกหลายๆคนที่เขาแนะนำเทคนิคต่างๆของโลมาให้เรานะคะ เรายังจำไม่ได้เลย ได้ free game อีกแล้วมั้งเนี่ย นั่นไง ได้ free game อีกแล้วทุกคนเห็นไหม เรายังจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นคนบอกสูตรนี้กับเรามานะคะ เออ แต่เราใช้แล้วรู้สึกว่าเออว่ะ มันเล่นแล้วมันสนุกดีอะ แต่แค่ขยันกดบ่อยๆ จัดไปเลยครับ โอ้โห เป็นอะไรเนี่ย ฟรีเกมไม่ไม่แทบไม่จ่าย โอ้โห อ่ะเอก เลย อยากได้ฟันสิงโตอีกอ่ะ อือหือ มีความโลภ โอ้โห ประมาณนี้เนาะ ก็เล่นไปเรื่อยๆ โรม่าเนี่ยเหมาะสำหรับคนใจเย็นที่แบบอยู่กับมันนะ แต่มันก็ให้เราจริงๆ มันให้ เดี๋ยวมันก็ให้เราเอง แต่ว่าเล่นได้ก็ต้องเลิกด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบเฮ้ย ได้กำไรมาแล้วสองร้อย อุ้ยขออีก สามร้อย ไอ้ขออีก แบบสมมุติฝากแค่แบบหนึ่งร้อยอ่ะ ได้มาแล้วสามร้อยอ่ะ ก็คือกำไรสองร้อยแล้วใช่ไหม ก็แบบ อุ้ยอยากจะทำให้ถึงห้าร้อยจังเลย เรียบร้อย <laughs> โดนโรม่าล่อซื้อแน่แบบนั้นน่ะ <laughs> เพราะว่าเราเคยเมื่อก่อนเราไปจ่ายแบบเบ็ดแบบสี่สิบห้าอะไรนะ เบ็ดสามสิบ โรม่าแม่งล่อซื้อซะหงายท้องเลย อ่ะนะคะ ก็ได้แล้วต้องเลิกนะคะสำหรับสูตรนี้ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ มีโอกาสทำกำไรได้อย่างแน่นอน อุ้ย ได้ฟันสิงโตอีกแล้วทุกคนนะ ขอแก้ตัวอีกทีหนึ่งดิ รอบนี้นะ แต่เลือกอันกลางก่อนนะ เฮ้ย แต่เลือก เลือกขวาหรือซ้ายบ้างดีกว่า เลือก เลือกนี้ก่อน เลือก เลือกขวามือ ได้โล่อีกแล้ว แล้วก็เลือกอันกลางนะคะ เพราะว่าอันกลางเป็นดาบสองอัน อันกลางเป็นดาบสองอันนะทุกคน ปึ๊บ อะไรวะ <laughs> ไม่มีดาบสองอันแล้วเหลือดาบอันเดียว เอาเลือกซ้ายบ้าง เออ เจอดาบแล้ว เจอดาบแล้ว มึงมา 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 อยาก โอ้โห แม่งควรกลับกวนว่ะ ทุกคนถ้ามันไม่ควรกลับอะเราก็จะได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้มันควรกลับก็ได้มา สองร้อยสิบหก บาท ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ได้ฟันสิงโตถึงสองรอบ ได้เจอสิงโตถึงสองรอบ และได้ฟันครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> ฟันครั้งหนึ่ง เออ ไป เนี่ยก็ถือว่าได้กำไรสองร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ ก็เลิกได้นะจริงๆแล้ว แต่เลิกไหมนะคะ พอเวลาได้เข้ามาเล่นโลมาแล้วมันจะเลิกยากหน่อย มันจะกดออกยากหน่อยไม่รู้เป็นอะไร มือมันเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ตามนี้เนาะ เทคนิคนี้เอาไปใช้ได้เลยใครที่แบบสายแบบยันหว่างอะเราบอกเลย เกิด เกิดอย่างแน่นอน ไม่จำเป็นต้องเล่นเบ็ดสิบสามบาทห้าสิบด้วย เบ็ดเจ็ดบาทห้าสิบก็งานดี เบ็ดสี่บาทห้าสิบก็งานดีเหมือนกัน โอ้โห ในสิบครั้งมันจะมีหนึ่งครั้งที่แตกใหญ่ให้เราครั้งหนึ่งเนาะ ในสิบครั้งมีโอกาส โอ้โห เกือบได้ เกือบได้ฟันสิงโตอีกแล้วเมื่อกี้ ว้าว ดาบมาแถวสามลูก อือหือ เห็นไหม มันค่อนข้างที่จะ ดีงาม อ่ะเดี๋ยวอีกทีนึงเนาะ อีกทีนึงจะปิดคลิปแล้วนะคะ ก็ใครที่มีเทคนิคดีๆก็ทักมาบอกเราได้นะทุกคน เราบอกเลยนะคะว่ามีโอกาสที่จะทำกำไรได้อย่างแน่นอนสำหรับโรม่า โรม่าที่รัก นะคะ อือหือ เมื่อก่อนมันเป็นลูกรักเราเลยอะ เดี๋ยวนี้เราไปเจอแสงสีเสียงไง แบบเป็นแนวแบบ อยากบวกเร็วๆอะ อะไรประมาณเนี้ย <laughs> สวยงาม free game ได้อีกแล้วเห็นไหม ได้ free game อีกแล้ว โอ้โห ห้าครั้ง ได้ free game ห้าครั้งค่ะทุกคน ก่อนปิดคลิปได้ free game อีกห้าครั้งนะคะ งานดีดีบอกเลย สวยงาม จ่ายด้วยสิ จ่ายพี่ด้วย จ่ายพี่ด้วย เหลืออีกหนึ่งที โอ้โห ได้มาที่นะคะ หนึ่งร้อยสามบาทนะคะ เหลืออีกหกทีด้วยนะทุกคน อ่ะ ดูกันเลยห้าทีสุดท้ายนะคะ สำหรับใครที่ยื่นระยะได้ยาวสำหรับโรม่าเนี่ยเราบอกเลยโอกาสกำไรอย่างแน่นอน โอ้ ได้ free game อีกแล้วทุกคน เห็นไหม งานมันดีบอกเลย เออ อ้าว อ้าว งานมันดี สวย อือหือ ขอตัวเฟี้ยวๆหน่อยดิ อีกหนึ่งที โอ้โห ได้มาที่ หกสิบเจ็ดบาทนะคะ เหลืออีกสี่ครั้งสุดท้าย อือหือ เออ สวยงามค่ะ ก็ได้กำไรมาประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะ สามร้อยกว่าบาทเนาะ ก็ใครนะคะที่อยากเล่นโรม่านะคะ เราบอกเลยนะคะ ก็เข้ามาเล่นในเทคนิคนี้ได้เลย ใครอยากลองเทคนิคนี้นะ เราบอกเลยว่ามีโอกาสทำกำไรได้ ถ้ายื่นระยะอยู่กับมันยาวๆอ่ะ มันมีโอกาสที่จะแตกหนักให้เราอย่างแน่นอน หรืออาจจะไล่ bet ขึ้นไปก็ได้ อย่างสมมตินะคะ ที่เขาเล่นกัน สมมติเขาฝากหนึ่งร้อยปุ๊บ แล้วเขาเล่น bet สี่บาทห้าสิบโดยการใช้สูตรนี้ auto turbo ทีละสิบครั้ง ถ้าขึ้นไปถึงสองร้อยแล้วก็อาจจะขยับจาก bet สี่บาทห้าสิบเป็น bet หกบาท และถ้าสมมติขึ้นไปถึงสามร้อยบาทแล้วก็อาจจะขยับเป็นเจ็ดบาทห้าสิบ ขยับไปเรื่อยๆ ขยับไปเรื่อยๆนะคะ บอกเลยว่ามีโอกาสทำกำไรได้อย่างแน่นอน โอเคเนาะ สำหรับเทคนิควันนี้นะคะ ก็นำมาฝาก รอบหน้าจะเป็นเทคนิคอะไรนะคะ ก็รอติดตามดูกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย